สวัสดีครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดอันขัวใส่บักแตงให้กิน มื้อนี้จักเป็นหยังอยากกินข้าวแตะเช้าเคี่ยวข่อยพอคันได้หาวัตถุดิบซ้ำ ต้มไข่ต้มไข่ก็เลยได้ต้มไข่ให้พี่น้อง เดี๋ยวขัวบักแตงคาบรุ่นพี่น้อง พอดีเคี่ยวเคี่ยวเขาตัดหญ้าก็สิบ่แล้ว เหรอ ผมเอารูปผมออกไหนผมน่ะ รูปผมอ่ะ ยังไม่ได้มัดเลย อยากก็อยากคันใดอยากขึ้นมานี่เขียวเฮ้าปั๊บปั๊บปั๊บ เพราะอันไม่อยากให้เคียงผม เอาจำเองดูสิ จำเองดูสิเอาจำเอาลูกเอาจำ จำแล้ว อ่อนลงอีกกันเนี่ย จำ <laughs> เฮ็ดเหรียญนั่นแหละ อ่ะ อ่ะอาปัก อะไรกินเองก็เฮ็ดเหรียญพี่น้องเลย คืนนี้เพิ่นอาบน้ำสาผมเนี่ยเมื่อคืนนี่ ก็เลยให้เพิ่นนอนอิสระเลยสวงไข่เราเด้พอจับอาบน้ำเลย นอน สอดเศร้ากักบนแล้วโตเพิ่นสะอาดสะอาดเด้ โอเคเอา อยาก กินไข่ขาวออกให้เพิ่น บ่มักแต่แท้ไข่ขาวนะ อร่อยมาก มันมีน้ำเยอะๆบอก หนาวมากแล้วพี่น้องเอ้ยเอาลูกอ่ะ แซ่บเลยเนาะ แม่พอเริ่มมอง อ่ะ เอาน้ำไหมพ่อไปเอาน้ำให้ อ่ะ อ่ะ มา เรียกมันลีล่าอะไร แซ่บเลยพี่น้องเลย น้ำแม็กกี้กับไข่ อันนี้พอปอกก็มันมีน้ำเนี่ย เปลือกมันแตกในหม้อแล้วน้ำมันบุดลงน้ำ ว่ามันยังดอก พอหาวัตถุดิบบ่ทันเลยว่าอยากเคี่ยวเลย เลยคันเห็ดนั่นอยู่ พวกกินหลายคำ พอกระอิ่มน้ำพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้กินหลายคำ ผมมันอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ผมมันเส้นน้อยคือพอ โอ้เอาลูก แซ่บเลยต้มไข่เนี่ย เอา อ่ะปั๊บ ลูกผมบอกลูกผมบอก อะไรกินแซ่บหน่อยย่างบัดนี้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง ที่อะไรเนี่ย อุ้ยกอหญ้า กอหญ้ามันทางขึ้นมา หญ้าแบบว่าไปตัดมันเป็นต่อมันทางขึ้นมาระวังลูกระวังอย่างนี้ไหม โอ้พี่น้อง กินแท้เลยบ่แม่นว่าอยากกวนพ่อเด้ นึกว่าอยากกวนพ่อไปเฮ็ดมาให้แล้วบ่กินบ่แม่นได้กินเด้ ระวังนะนี่เป็นตอไม้ ระวัง ลูก อย่าไปเกามันลูกมันจะบาด ลูกอ่ะ อร่อยมากคำนี้ลูก ว้าวอุ่นเข่าเลยอุ่นเข่าเย็นเลย อุ่นแล้วก็ต้มไข่ไปน้ำ พี่น้องจะว่าเสื้อตัวเก่าเด้อพี่น้องมันนี่คือจะซักได้บัดเนี่ย ใส่ทำงานมันนี่ก็จะซักบัดเนี่ย กินที่เขาก็มีแห้งท้องพี่น้อง กินแล้วเขาก็กินนมบำรุงกินนม กินขนม บางมื้อกินไส้กรอก นั่งก็ มีแห้งเที่ยงนั่งพี่น้องได้กินของนะลูก กินข้าวหลายคำปานนี้เนาะ <coughs> ต้องได้เตรียมซื้อแนวสวนได้บัด ครับทายยากอีกบัด ลูก ผสมน้ำแม็กกี้น้ำจังหน่อยเนี่ยนั่งมากขนาดแต่บ่ใส่หลายอันนี้น้ำที่มันแตกมาจากไข่ เอา มา นะลูกอ่ะ ว้ากินหลายแต่ลูกโอ้ยหิวเลย มื้อนี้คือหิวแต่เช้าเดี๋ยวมื้อนี้ พออุตส่าห์ว่าจะขัวไข่ใส่ ปักแตงคือพี่น้องว่าให้กิน ไข่หมดสองหน่วยพี่น้อง เหลือแต่ไข่ขาว ลูกผมด้วย 10 กว่าคำ จะคำยังไงกินซ้ำพอเลย มือเขากินกันทีละพี่น้อง พ่อก็ดีใจด้วยกันกินข้าวหลายแบบนี้ ถึงมันจะเป็นไข่มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเขาคือเก่าพี่น้องข้าวนี่แหละ ประโยชน์นะ คุณหมอว่ากินไข่ได้ยิ่งดีนะ รู้อ่ะ ส่งสีอิ่มแล้วบอกกัน โอ้ย ดีใจเด้พี่น้องลูกกินข้าวไหล เอากล้องคอยเดินอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ้งว่าจะมาลืมกดเดี๋ยวไปเบิ้งอีกก่อนนะ น้องมาน่ากินข้าวหลายนี่ กดบ่ล่ะ กดอยู่ เก่งแปลกดูกนุ่งเก่งในอยู่ดอก เอา โอเคลูก เอาอีกวะ ตุ้ยใคร เอา ได้อิ่มก็บายบายลูกอ่ะ ยังกินได้เหรอ อิ่มมาละพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง อืดเชือดชาติไปนะบายบายลูกเอา งั้นก็บายบายเร็ว บายบายเร็ว เดี๋ยวถ้าอยากเห็น โอเคเด้อพี่น้อง ครับกินอยู่ได้ไปก่อนพี่น้องหมดเลย สวัสดีครับ